สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับพี่วันเช่นเคย แน่นอนค่ะ พบกับพี่วันวันนี้ก็ต้องมีเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ อยากที่จะมาแบ่งปันเพื่อนกัลยาณมิตรที่สนใจรักสุขภาพของตนเองนะคะ หรือว่ามีปัญหาสุขภาพของตนเอง วันนี้ทิพวรรณจะมาแบ่งปันในเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวหนึ่งที่ช่วยให้ทิพวรรณนั้นผิวนุ่มชุ่มชื่น ผิวกระชับ ผิวไม่แห้ง และไม่มีขุยนะคะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ เวลาหน้าร้อนนะคะ เหงื่อใครเราออกนะคะ เวลาเราถูสบู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ผิวของเรานั้นจะแห้งมาก และท้ายที่สุดเราก็จะมีขุยนะคะ หรือเวลาหน้าหนาวมานะคะ เราถูสบู่อีก ยิ่งทำให้ผิวแห้งไปอีก ยิ่งมีขุยอีก ยิ่งดูน่าเกลียดด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหน โดยเฉพาะผู้ที่รักสวยรักงามนะคะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ต้องใช้หน้าตานะคะ ออกสังคมนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการต้องไปพบปะกับผู้คนนะคะ มันมีความจำเป็นและมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนนั้นนะคะ ทิพวรรณก็มีประสบการณ์ใช้สบู่ยี่ห้อธรรมดาตามท้องตลาด ปัญหาที่ตามมาก็คือผิวแห้ง เป็นขุยนะคะ สะอาดเกินนะคะ คือทำให้เหมือนกับการลอกหน้าของเราออก ทำให้ผิวแห้งนะคะ ผิวเป็นขุย ดูแล้วไม่สวยเลย น่าเกลียดด้วยนะคะ และภายหลังที่วันได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง นั่นก็คือผลิตภัณฑ์สบู่จีเกสรนะคะ ที่วันได้ทดลองใช้แล้วก็ติดใจค่ะ ใช้มาเรื่อยๆ เพราะว่าสบู่จีเกสรนี้นะคะ มีส่วนผสมของเมือกหอยทากเป็นตัวนำ แล้วก็สมุนไพรด้านอื่นๆด้วยนะคะ เวลาหน้าร้อนเราอาบนะคะ ผิวของเราก็จะสะอาด ไม่แห้ง หน้าหนาวนะคะ ผิวของเราก็ไม่แห้ง รักษาความชุ่มชื่นของผิวของเราให้เกิดความเป็นปกตินะคะ และที่สำคัญนะคะ ผิวหน้าของเราจะกระชับนะคะ ซึ่งพอคนเราเวลาอายุมากเพิ่มขึ้นนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือรูขุมขนของเราจะกว้าง ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวกายนะคะ แล้วก็ผิวขรุขระด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราต้องใส่ใจนะคะ เพราะเราต้องออกสังคม เราต้องอยู่ในสังคม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนรักสวยรักงามหรือรักสุขภาพนะคะ ใช้หน้าตาในการ ออกไปพบปะผู้คนนะคะ อย่าลืมนึกถึงผลิตภัณฑ์จีเกสรนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากทดลองใช้นะคะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ ที่ทิพวรรณได้นะคะ แล้วก็สามารถส่งข้อความสอบถามมาได้ตลอดนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนคิดว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทิพวรรณด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ